Square End Mill ที่ออกแบบมาให้มีความแข็งแรงสูง และลดการโก่งตัวในการกัดงานสำหรับเหล็กชุบแข็ง 70 HRC MHDSH445 End Mill 4 ฟัน ที่มีไซส์ตั้งแต่ Diameter 1 ถึง Diameter 4.5 มิลลิเมตร และ MHDSH645 End Mill 6 ฟัน ที่มีไซส์ตั้งแต่ Diameter 5 ถึง Diameter 6 มิลลิเมตร New Technology การ coating แบบใหม่ของ NS Tool Mugen Coating Premium Plus ที่ช่วยลดการสึกหรอของ tool และเหมาะสมกับการกัดเหล็กชุบแข็งโดยเฉพาะในระดับความแข็ง 60-70 HRC จากผลทดสอบเปรียบเทียบจะเห็นได้ว่า หลังจากกัดงานเหล็กชุบแข็ง HAP40 ผ่านไป 120 นาที พบว่ามีการสึกหรอน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอีก 2 tool ที่นำมาทดสอบร่วมกัน การ design tool ที่มีความแข็งแรงช่วยลดการโก่งตัวของ End Mill และทำให้กัดงานออกมามีความเสถียรและได้คุณภาพที่ดี จากผลทดสอบจะเห็นว่าหลังจากกัดงานใน Process Finishing ผ่านไป 90 นาที กับเหล็กชุบแข็ง HAP40 เปรียบเทียบกันจะพบว่า MHDSH645 ที่มีความยาวคมกัดมากกว่านั้น ยังมีค่าการโก่งตัวที่น้อยกว่าเมื่อดูจากผลทดสอบ หากมีงานเหล็กชุบแข็ง 60-70 HRC NS Tool Model MHDSH445 และ MHDSH645 สามารถกัดงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้งานที่มีคุณภาพสูง และยังช่วยลดต้นทุนการผลิตโดยรวมได้ครับ